หน้าฮ้อนๆจังสี่ มื้อวานนี่ได้บิลค่าไฟมาแล้วเด้ หนาวแล้วหมู่เจ้า ค่า FT พอใดขึ้นค่า FT หมู่เจ้า พักพี่น้องผมถามอีหลี พี่น้องแต่งพาข้าวกำลังกินข้าวแซ่บๆ มีบักอันหนึ่งเตะพาข้าวพี่น้อง พี่น้องสิบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อนค่อยไปตีปากมัน หรือพี่น้องสิบอกว่า กูลุกขึ้นไปตีปากมันก่อน กูจั่งมากินข้าวก็ได้วะ สิกินข้าวก่อนจั่งไปตีปาก คือสิตีปากก่อนจั่งกินข้าว ตีปากมันก่อนโลด ฉะนั้น หมากวนพาข้าวอยู่ หมู่เจ้ากินข้าวบ่แซ่บดอก คันบ่ไล่หมาหนี ขออนุญาตประกาศไปถึงลูกบ้าน ขออนุญาตตอบคอมเมนต์ในไลน์กลุ่มของลูกบ้านหน่อย จดคอมเมนต์ลูกบ้านมา พี่น้องครับ ผมเข้าไปอ่านในไลน์กลุ่มสวัสดีวันจันทร์มาเรียบร้อยแล้ว อย่าไปเรียกมันเด้อ พรรคก้าวไกล เว้าแต่เรื่องการเมือง บ่เว้าเรื่องปากเรื่องท้อง บ่ สวัสดิการหนึ่งหันบ่แม่นเรื่องปากเรื่องท้องบ่ แล้วพี่น้องครับ ปัญหาปากท้องจะแก้แค่ปากท้องไม่ได้ ถ้าไม่แก้ปัญหาการเมือง กำลังหากินคล่องๆ ข้าวกำลังเป็นราคา มันกำลังโลละ 4 บาทพุ้นเด้ รัฐประหาร ข้าวกะตก มันกะตก ราคายามากะตก ราคาปุ๋ยขึ้น